ตบนะครับ แกงขี้ก้างนะครับ ได้เหรอ หนีไปหนึ่งนะครับ หนีไปหนึ่งนะครับ ไปไหนนะครับ ตายนะครับ ตายหนึ่งนะครับ ไม่ไหวกับกูนะครับ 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 ไม่ไหวกับกูครับ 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 ไม่ไหวกับกูนะครับ นี่มันจอร์ดนะครับน้อง นี่ครับ ปานตะวันนะครับ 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 ปานตะวันหนีนะครับ จิมมี่หนีนะครับ ไปไหนอ่ะ
ไปหาพ่อมึงไง
หาแม่มึงไงด้วย
หาแม่มึงไงด้วยก็ไปซี่แม่มึงไง
ซี่หีแม่มึงไงหีแม่หน่องเยิ้มอ่ะเหี้ยหีแม่มึง
แม่มึงซี่หีแม่
หีแม่มึงไงเหี้ยดูหีเน่าๆอ่ะ ดูหีเน่าๆอ่ะแม่มึงดูหีเน่าๆไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีลูกกะหรี่หน้าหีควายพ่อตายควายไอ้เหี้ยจิมมี่พ่อตายหน้าเหี้ย
จัดเลยพี่โฟกพี่โฟกหลังดิพี่หลังพี่โฟก
อุ้ยร้องใหญ่เลยร้องใหญ่เลยร้องใหญ่เลย
เลยนะชัดเจนอ่ะ
นะจิมนะจิม
ครับ
ขอชุดหน่อยจะไปแลกกับไอชุดเนี้ยแล้วก็เพิ่มเงินให้เขา เขากัน damage เหมือนกันนะดูกันเดี๋ยวเอามาให้ยืม
มันกันอะไรวะ
นะครับจอดเลยครับ
กันก่อน
ลงมาด้านล่างลงมาด้านล่าง
แต่เด็กยัดกันบ๊อบ
สัตว์ให้มันลงมาด้านล่างให้ลงมาด้านล่างไอ้เหี้ยจะได้ดู
พี่โฟกเข้าดิสล็อตกูตายน่ะ
มาแล้วแคนพี่มาแล้ว
พี่โฟกเอามันดิ
มานี่มานี่มานี่หนะครับ ID 174
เนื้อเปลืองไม่มีเลย
หนีหนีพี่เฟิร์สหนีพี่เฟิร์สหนี ฟรีฟรีฟรี
เฮ้ยไปไหนอะ
ฟรี
ฟรีไปไหนอะ ฟรีไปไหนอะ
วิ่งไปปั๊มยาก่อนพี่ขอร้องแล้วพี่ผมปั๊มยาเลยพี่ให้ผมปั๊มยาได้ไหมพี่ พี่ผมขอปั๊มยาก่อนได้ไหมพี่ พี่ผมขอถ่ายพี่ได้ไหมพี่พี่ผมขอถ่ายพี่ได้ไหมพี่ผมขอถ่ายได้ไหมพี่ โอ้โหพี่ผมเข้าเองพี่
รู้ทุกสิ่งทุกอย่างไปไหนแล้ววะ
เออติด
โคตรฟรีเฮีย ไอ้เฮียจิมมี่
จุกก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยกระถาสามดาบกูทำอะไรไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ก็จ่อเฮียป่า
เฮ้ยจิมมี่หนีได้เหรอจิมมี่
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมเดี๋ยวจะบอก
ไม่ดิเฉยเลยอ่ะไอ้เฮียดิเฉยเลย
กดเข้าไปในอาวุธครับ ที่เก็บอาวุธ แล้วมันก็จะขึ้นว่า แล้วมันก็จะขึ้นว่าตรงดาบครับ กดไปตรงชื่อดาบปุ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นว่าข้อมูลดาบ ใช่ปะ ไม่ใช่ดิ อันนึงมันนะ กดไปที่เก็บ
โอ้โห มาแล้วพี่ โอ้โหเฮียตึงจัดโอ้ยเฮียตึงจัดเลยอะพี่
ว้ายรถหาย ไม่ไหวกับกูสักตัวไอ้เฮีย
เฮ้ยพี่เฟิร์สสวัสดีครับพี่
อ๋อ
มึงเสือกอะไรมึงอะเสือกเลยด่ากูเมื่อกี้ไอ้เด็กเหี้ยเด็กสัตว์ไอ้ควายเหี้ยหมดเลยเล่นก็ควายปลาตะวันมึงทิ้งเลยไปเหี้ยปลาตะวันหรือไม้จิ้มฟันครับเนี่ยโหลไอ้ควายเหี้ยกระจอกมึงอะ ควายหน้าหมาเหี้ยหน้าสิวไอ้ควายเด็กกระแบะไอ้เหี้ยควายกระจอกไอ้สัตว์
โอ้ย
แจ็คกี้ตึงจ้าไม่ไหวแจ็คกี้สักตัว
อย่า
แจ็คกี้ KFC ตึงจัด
สู้แล้ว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 
โลครับพี่ใครจะแข่งรถกับผมน่ะ แข่งรถกับผมไหม ถ้ารถไฟแรงมาแข่งรถกับผมหน่อย
ฟรีฟรีฟรี
ผมให้เลย1,000ถ้าเก่ง
กระจอก